รีวิวแมวในหนึ่งวัน โอ้ย จะเป็นคือเจ้าของมันเนาะ นอน วันนี้วันปีใหม่นะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วนะ จะนอนอยู่อย่างนี้เลยเหรอ ไม่ทำอะไรเลยเหรอ ฮะ ดูท่านอนเขา โอ้ ลุกขึ้นมาคุยกันหน่อย ฮะ มันเป็นยังไง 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 ทำไมมันถึงนอนอยู่เฉยๆอยู่อย่างนี้ ฮะ รอให้ลุกขึ้นมาคุยกันนี่ไม่ลุกเลย ต้องให้มาปลุก นะแม่ ลุกแม่ ว่าไปลองคาราโอเกะพุ่น มา ไปยัง จะไปยัง จะไปยังคุณ จะไปยัง มือนั้นมันเหียทิ่มสาย หรือคำว่าฮักหลาย มือนั้นหัวใจ เอาไผมาปน <laughs> แทบบ่มีแห้งหายใจ ลาลอยไปทั้งตัวตน เอ๊ะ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 ไม่สนอีกอะอะอะกระดิกหางเฉยอะกระดิกหางเฉย อะกระดิกหางเฉย อย่ามากวนฉัน อย่ามากวนฉันนะ ไปไกลๆเลย ฉันจะนอน ไปเลย ไอ้พวกทาส ไปเลย ฉันจะนอนอย่ามากวนนะ ฉันจะนอนต่อ <laughs> มันอุ่นเหรอลูกฮะ มันอุ่นเหรอมะลิตรงนี้มันอุ่นเลยเหรอ ฮะ มันอุ่นมากเลยเหรอตรงเนี้ยอ่ะมันอุ่นมากเลยเหรออ่ะมันอุ่นมากเลยเหรออ่ะมันอุ่นมากเลยเหรอ อ่ะมันอุ่นมากเลยเหรอ อ่ะมันอุ่นมากเลยเหรอ อ่ะโอเค ไม่ไปก็ไม่ไป เอ๊ะจะนอนตรงนี้ จะนอนจนกว่าจะถึงปีใหม่เลย โอเค ได้ได้ได้ไม่กวนละไม่กวนละบ๊ายบาย